ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมา วันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 055 803 ล่าง 58 ครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านไหนที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคหมานเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับผมแนวทางของลาวพัฒนามีตัวเลขของครับผมสำนักเด็ดๆครับมาให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันเนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะครับ จะพาพี่น้องมาติดตามครับผมเบิ่งครับผมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของท่านอาจารย์ครับผมเซียนหนองคาย ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายนะครับเนาะกับว่าเบิ่งกันครับพี่น้องครับซึ่งในวันที่ผ่านมาครับผมครับท่านอาจารย์กะแตกบนแตกล่างกันเลยครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง FC ที่ติดตามที่รับชมกันนะครับเนาะครับตอนที่ครับผมบ่าวแหลมลงให้พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมกันครับเน้นย้ำเลยพี่น้องเด่น 9 รอง 0 ครับตัวที่ติด9เนาะครับเนาะก็มี 93 94 95บ่เข้านะพี่น้องเนาะตัวที่ติด0บ่าวแหลมก็ย้ำให้พี่น้องครับผมครับเพิ่นระวังเอาไว้อยู่04 05แต่บ่าวแหลมบอกพี่น้องครับ03ครับอย่าทิ้งเพราะว่าติด0คือกันครับพี่น้องครับหวังว่าพี่น้อง FC หลายท่านเนาะครับเนาะจะโชคหมานกันครับสำหรับตัวเลขครับผมกะเข้าเต็มๆนะพี่น้องบน 03 ครับผมล่างครับพี่น้อง 58 ครับผมครับเพิ่นให้ตกกลับมาพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะครับผม 85 ครับผมแต่ก็ถือว่าเข้าครับพี่น้องแตกบนแตกล่างครับดีใจนะพี่น้อง FC ครับผมสำหรับท่านที่โชคหมานกันนะครับเนาะครับงวดนี้ครับพี่น้องก็ขอให้ครับผมตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายเขาปังๆกันอีกเด้อพี่น้องครับอยากให้พี่น้อง FC ครับผมโชคหมานกันครับสำหรับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้เด้อพี่น้องครับเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะคลิปตัวเลขเด็ดๆกันครับมาเบิ่งเลยครับผมสำหรับเลขลาวพัฒนาครับในงวดที่จะถึงของท่านอาจารย์ครับผมเซียนหนองคายเนาะครับเนาะครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับสำหรับเลขลาวในงวดที่จะถึงนะพี่น้องครับก็คือ วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคาย ครับฝากกันเอาไว้ครับผมครับสำหรับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเนาะครับเนาะสำหรับครับท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับที่กรุณาให้ตัวเลขแนวทางครับผม ครับมายังช่องนะครับเนาะได้นำมาให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขวิ่งกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับผม บนล่าง วิ่งรูด 7 กับ 8 ครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะกับฝากกันเอาไว้ครับผม ครับเพิ่นให้มาเพียง2ตัวนะครับเนาะครับ เด่น8รอง7ครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เป็นสายวิ่งสายรูดกับบ่ควรพลาดครับผมครับสำหรับเลขวิ่งกันเนาะครับเนาะขออนุญาตให้ไล่ไว้พี่น้อง FC ครับผมจะได้ชัดเจนกันครับมาเบิ่งในส่วนของครับผมตัวเลขนะครับเนาะครับ เลขติดบนล่างครับผมครับก็มี7 6 7 8 0 1 2ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันเนาะพี่น้องครับตัวเลขจับคู่ของท่านอาจารย์งวดนี้ก็มี80 81 82 70 71 72 60 61 62 ครับสำหรับตัวเลขที่ท่านอาจารย์เด่นมานะครับเนาะก็จะมี 8 ครับผมพี่น้องลองสังเกตตัวเลขที่ติด 8 ก็มี 80 81 82นะพี่น้องเนาะครับแต่ว่าท่านอาจารย์เด่นมาให้เพียง 2 หางก็มี 81 82 ครับผมครับสำหรับตัวที่ครับท่านอาจารย์เนาะครับเนาะครับระวังให้พี่น้องระวังไว้คือ 71 72นำเด้อพี่น้องครับ ครับสำหรับตัวรองเนาะพี่น้องก็จะมี 80 70 60 61 62 ครับผมครับกับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของท่านอาจารย์เซียนหนองคาย ขออนุญาตครับผม ให้ไลไว้ให้ชัดๆกันเลย ครับสำหรับตัวเลขที่ให้ไล่เอาไว้ให้พี่น้องกันระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับเนาะท่านอาจารย์เพิ่นเน้นย้ำมา ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนหนองคายพี่น้อง FC ท่านใดครับชื่นชอบก็อย่าลืมครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่ง ครับสำหรับพี่น้อง FC ที่กำลังติดตามรับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับกันอยู่ในขณะนี้ก็อย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเนาะครับที่สำคัญแคปแล้วก็อย่าลืมเอาไปเทียบเคียงครับผมกับอีกสำนักอื่นๆกันเนาะพี่น้องว่าตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายงวดนี้ครับเลขวิ่งเด่นตัวใดเนาะครับเนาะครับเลขจับคู่ตัวใดเด่นครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานครับผมร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะในวันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2526 ครับผมครับหวังว่างวดนี้ครับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายจะเข้ากันอีกเนาะครับเนาะครับบนล่างกันเลยครับผมครับพี่น้อง FC จะได้เฮกัน ครับฝากเอาไว้ครับผมกับอีกหนึ่งสำนักเนาะครับเนาะที่เป็นสำนักถือว่าใหญ่พอสมควรครับผมครับสำนัก นี่ก็ครับผมพี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานก็อย่าลืมครับผมครับ คนที่นำพาคนที่ติดต่อเนาะครับเนาะมาก็คือพ่อแต้มครับผมครับก็สามารถติดต่อได้เนาะครับเนาะทางพ่อแต้มครับผมหรือว่าติดต่อผ่านบ่าวแหลมพารวยกันก็ได้ครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับผมครับ กับเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะครับกับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันในไม่กับบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับในคลิปหน้าสวัสดีครับผม